สวัสดีครับผมมาลองเครื่องเล่น Blu-ray นะครับผมเป็น Pioneer นะฮะเป็น BDP นะครับขีด LX58 นะครับผมนี่ฮะสภาพกริบเลยสวยมากนะใหม่สดๆฮะตัวนี้ ภาพสวยนะฮะตอนนี้ลองแผ่น Blu-ray นะครับ The Marvel นะครับผมนี่นะฮะ แผ่นแท้แผ่น write แผ่นก๊อปอ่านหมดนะฮะทุกแผ่นนะฮะนี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับผม นี่นะฮะเปลี่ยนภาษา ใช้งานได้ปกติ นี่นะฮะ เป็นภาษาไทยได้นะครับใช้งานได้หมดนะฮะรีโมทของเขาเลย นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเลื่อน next ฉากนะฮะ
เคยมาพร้อมข่าวดีไหม
เนี่ยนะฮะนี่ back กลับเดี๋ยว back กลับ ไปสักสองตอน
ไม่เข้าเชื่อผมกำมะลาปลอดภัยแน่ถ้าอยู่กับแครอท
เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ
เจ้าเหมียวนั่นเป็นไรอ่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
มันทำท่าทางแปลกๆ และอีกอย่างคุณฟิวรี่ฉันว่ามันตุ้ยนุ้ยเกินไป
นี่นะฮะ
คุณคงให้อาหารเยอะเกิน
สภาพสวยกริบเลยนะครับ HDMI แล้วก็ RCA output ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแผ่นแท้ซะหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับที่ลองนะฮะเป็นแผ่น Blu-ray นะฮะ นี่นะฮะ กด play ครับ นี่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่ฮะอ่านแล้วครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เสียงก็จะออกประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมอ่านทุกแผ่นครับขอบคุณครับ